นะคะต้องไป
โอเคค่ะ ไฟร้อนเดือดนะคะ
เดี๋ยวนะคะ ทอดกากมัน
ต้องเพิ่มน้ำไปนิดนึงนะคะ
เพิ่มนะเออ
ตามสูตรเลยค่ะ
เวลาเราจะทอดกาก เราต้องเพิ่มน้ำนิดนึงให้ อย่าให้มันหนืด
ให้มันเหลวนะคะ
อย่าให้มันหนืดนะ
ค่ะให้อย่าให้มันข้นค่ะ
อ่าใส่เลยค่ะ
ทอดไฟแรงๆนะคะ
ไม่ได้เออมัน
อ่า อย่างนี้นะคะ มันจะต้องเป็นแพรเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ บางๆ อย่างนี้กรอบๆอย่างนี้นะคะ
เออแล้วมันจะกรอบ
จะอร่อยมากนะคะ เวลาเราเดี๋ยวเราจะยกเลยค่ะนะคะ อันนี้เปิดไฟแรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนใส่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยกค่ะเปิดไฟแรงในการยกนะคะ
เปิดไฟแรงนะคะ มันจะไม่อมน้ำมันด้วย
อ่า จะไม่อมน้ำมันนะคะ
ต้องไฟแรงนะคะ โอเค ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเออเอาช้อนเลยช้อนเลยค่ะ
อ่านี่จะสวยมากนะคะเวลากินกับข้าวเหนียวคืออร่อยมาก อร่อยเวอร์เลยค่ะ
อ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวดูชัดๆอีกทีนึงนะคะ
อ่าชัดๆอ้าวให้น้ำมันอยู่สนิทน้ำมันก่อน
อ่า อย่างนี้นะคะ หน้าตาอย่างนี้นะคะ ให้เสด็จน้ำมันนะคะ ก็เป็นอันว่า
มาแบบแกงนี้
เรียบร้อยค่ะ อร่อยมากนะคะ กินกับข้าวหมกไก่ทอดนะคะ
โอเคไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อย